ดิวนะหนึ่งสองสาม โดเรมีลูกหนึ่งสองสาม เอาใหม่ กูดูไม่เห็นเลย เอามาลูกโดโดเรมีโดโดเรมีสามครั้งลูกแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม โดเรมี โดเรมีอีกรอบหนึ่ง ห้าลูกซ้อนก้อยลูกก้อย ก้อยก้อยลูกนิ้วก้อย ไม่มีโดลูกส้นไฟมีเลหยุดต่อไปเจ็ดลูกเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองลูกโป่ง สี่สามสองหนึ่ง นิ้วนางสี่ลูกเลขสี่ครับนิ้วนาง นิ้วนางลูกนิ้วนางนิ้ว ประมาณนี้เก่งมากเลย